อ่ะมาครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์มารีวิวตัวนี้เป็น จะส่งนะครับดอก สิบแปด นิ้วไว้ห้านะครับนี่ครับท็อปสุดของ SA นะครับแรงๆนะครับผมอึดๆเลยครับดูแม่เหล็กนะครับเดี๋ยวใครไปเอาตลับเมตรมาด้วยนะครับผมตัวนี้เป็น สิบแปด นิ้วท็อปสุดนะครับของ SA นะครับที่แข่งกันนะครับตามภาคกลางนะครับใช้ใส่ดอกแข่งนะครับแรงมากนะครับตัวนี้เป็นรุ่น สิบแปด ที บี นะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับเป็น SA นะครับ Sound Standard นะครับผมอ่าลองวัดแม่เหล็ก ความกว้างแม่เหล็กนะครับสามร้อยนะครับนี่ครับเต็มสามร้อยเลยนะครับอ่าความหนานะครับ อ่าเอาวัดตรงแม่เหล็กหนาสามสิบนะครับหนาสามเซนนะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะครับสามร้อยเนี่ยเท่ากับดอกสิบสองนิ้วเอายกตะแคงขึ้นหน่อยจะดูไว้ตัวนี้ไว้ห้านะครับลูกค้าบอกอยากได้ top top นะเราจัดให้นะครับตัวนี้ไว้ห้าดู spider ครับแข็งแข็งหนาๆไปเอาเดี๋ยวไปเอากิโลมาชั่งเลยว่ากี่กิโลนะครับผมนี่ครับแปดดอกนะครับตัวนี้เราส่งไปเชียงรายนะครับตัวนี้ดอกละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับดอกละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับแรงๆอึดๆไปเลยนะครับตัวนี้ก็ ซื้อสี่ดอกนะครับโอนทั้งหมดจัดส่งฟรีนะครับซื้อทั้งหมดนะครับ โอนนะครับถ้าสี่ดอกนะครับเราจะจัดโปรโมชั่นโอนจัดส่งฟรีนะครับค่าส่งก็น่าจะเกือบเกือบพันนะครับใครซื้อสี่ดอกขึ้นไปนะครับเราถือว่าเราจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะครับสี่ดอกขึ้นไปจะส่งฟรีในแบรนด์ SA นะครับแม่เหล็กอ่าไว้สี่ก็มีนะครับอ่าเดี๋ยวมาชั่ง เดี๋ยวชั่งดอกนะว่าน้ำหนักเท่าไหร่ นี่ครับตอนหนึ่งดอกนะครับเฉพาะดอกอย่างเดียวนะครับอันนี้สิบแปดนิ้วนะครับผม สามสิบสามกิโลนะครับเฉพาะดอกอย่างเดียวนะครับสามสิบสามกิโลเอาเอาหงายดอกขึ้นมานะครับผมก็ ตัวนี้ ลูกค้าเก็บเงินปลายทางแต่ว่ามัดจำให้ผมก่อนนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับก็จะมัดจำ คู่ละห้าร้อยนะครับอันนี้ลูกค้าเอาสี่คู่นะครับแปดดอกนะครับก็ลูกค้ามัดจำมา สองพัน นะครับเดี๋ยวดูครับว่าไปไหนครับ นี่ครับ นี่ครับลูกค้ามัดจำมาแล้ว สองพัน นะครับตกลงกันนะครับอีกแปดดอกอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน นะครับนี่ครับเอาแบบนี้แปดดอกนะครับเราก็จัดให้ลูกค้านะครับ ลูกค้าก็มัดจำค่าขนส่งมานะครับแล้วก็นี่ครับไปนี่ครับเชียงรายนะครับข้ามฝั่งด้วยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับแรงๆเลยนะครับสำหรับ SA นะครับใครอยากได้แรงๆนะครับ วันนี้เรามาจัดให้แล้วนะครับสำหรับ SA นะครับดูครับโลโก้นะครับเหนียวทนนะครับเนี่ยแม่เหล็กดอกนี่แทบกดไม่ลงเลยนะครับเพราะว่า spider แข็งมากเนี่ยอันนี้ต้องเอาใจสายโหดนะครับสายแข่งนะครับนะครับหรือว่าใครอยากขึ้นรถแห่อยากได้แรงๆนะครับอยากได้เครื่องไฟที่ว่าทำไมสิบแปดนิ้วมันดังกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าข้างในเขาเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับผมส่วนผลิตภัณฑ์ SA นะครับไม่ว่าจะเป็นสิบแปดนิ้วยี่สิบเอ็ดนิ้วเรามีครบนะสิบแปดนิ้วก็เริ่มต้นที่ดอกละ สามพันห้าร้อย นะครับไว้สี่แม่เหล็กก้อนเดียวนะครับ สี่พันห้าร้อย นะครับเป็นไว้สี่แม่เหล็กสองก้อนส่วนตัวนี้ท็อปสุดนะครับเป็นแม่เหล็กใหญ่ก้อนเดียวนะครับสามร้อยก้อนเดียวไว้ห้านิ้ว spider แข็งๆตัวแข็งเลยนะครับตัวนี้นะครับผมก็ประมาณนี้ดอกละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับซื้อสี่ดอกนะครับจะส่งฟรีนะครับโอนจะส่งฟรีแต่ถ้าปลายทางนะครับต้องมัดจำค่าขนส่งอย่างดอกละคู่ละห้าร้อยนะครับอย่างเช่นนี้ซื้อแปดดอกมัดจำมาแล้ว สองพัน ส่วนค่าของก็ไปจ่ายเอา ห้าหมื่นสองพัน บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์ติดตามไปด้วยนะครับอยากได้สินค้าผลิตภัณฑ์แบรนด์ SA นะครับไม่ว่าจะเป็นปากฮอนนะครับผม ปากแต่ปากกระโถนนะครับนี่ดอกสิบห้านิ้วนะครับดอกจะมีตั้งแต่สิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่นิ้วไหนดอกยี่สิบสี่อยู่ไหน <laughs> นี่ครับปากฮอน SA นะครับเราสต็อกเยอะแยะเลยนะครับผม ไอ้ลูกน้องร้องเลยเพราะบอกยี่สิบสี่นะครับ เอาใส่กล่องมายัง นะครับผมนี่ครับที่กล่องนี่เฉพาะกล่องยี่สิบสี่ไหนตุ่มอยู่ไหน ยี่สิบสี่ไว้นั่นแหละเดี๋ยวถ่ายเองสว่างอยู่นะครับนี่ครับดอกยี่สิบสี่นิ้วนะครับดอกละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย จะเป็นสเปคเมื่อกี้เลยนะครับแต่ว่าเป็นแม่เหล็กสามร้อยสามสิบสองก้อนนะครับ <laughs> ไว้หกนิ้วนะครับอันนี้ยี่สิบสี่นิ้วนะครับน้ำหนักห้าสิบแปดกิโลนะครับผมก็ผลิตภัณฑ์สินค้าแบรนด์ SA นะครับมาจบได้ที่ร้านจุ๊บอินเตอร์ได้เลยนะครับผมนี่ครับเราให้ดูสินค้าเรานะครับอันนี้สต็อก SA นะครับไม่ว่าจะเป็นตูดฮอนนะครับปากฮอนดอกลำโพงของ SA นะครับมีจัดจำหน่ายที่จุ๊บอินเตอร์ทีเดียวนะครับตัวนี้ดอกยี่สิบสี่ หมื่นสามพันห้าร้อยนะครับ สี่ดอกนะครับโทรมาคุยราคากันได้อ่านะครับผมก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็ย่อๆไวๆนะครับปากฮอนมีครบทุกรุ่นนะครับดอกลำโพงมีครบทุกรุ่น ตูดฮอนมีครบทุกรุ่นนะครับสำหรับแบรนด์ SA นะครับมาซื้อร้านจุ๊บอินเตอร์ก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวแพ็คจะส่ง วันนี้เดี๋ยวแพ็คจะส่งให้ลูกค้านะครับไปเชียงรายนะครับแปดดอกด้วยกันนะครับสิบแปดตัวแข่งแต่ถ้าใครบอกว่ามันใหญ่เกินนะครับตัว สามพัน กว่า สี่พัน กว่าก็มีส่วนตัวนี้ หกพันห้าร้อย นะครับท็อปสุดในรุ่นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับ สินค้า SA นะครับติดต่อได้ที่จุ๊บอินเตอร์นะครับจบที่นี่ที่เดียวนะครับผมขอบพระคุณครับ